สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คีบอ้อย นะครับ อันนี้คนงานตัดอ้อยครับ สองคน คีบอ้อยโดยเสียแอ้ครับ เสียแอ้ ใส่อีแตนครับ อีแตนหกล้อครับ คีบเป็นของออะไรรุ่งเรืองครับ ออะไร เกษตรรุ่งเรือง ตัวรถเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ใช้งานดีครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด อเนกประสงค์ครับ ว่าจะเป็นงานไถ งานปั่นงานคีบ โอ้ อ้อยงาม สมกับมัน นี่มันก็ไข่ดีเนาะ อ้อยก็ได้ นี่เสียหมานครับ เสียหมานเทียบอ้อย ก็แก่ใหญ่ครับ อ้อยเราก็ประมาณ หก หกสิบเจ็ดสิบตันนี่แหละครับ เสียแย่ คีบครับ เทียบคนเดียวครับ คนหนึ่งค้าถ่ายกล้องอยู่ ดูเซียนคีบอ้อยครับ แล้วแต่สูตรนะครับ สูตรใครสูตรมัน คีบอันนี้เขาเรียกคีบปากนกแก้วนะ คีบมันจะมีสองแบบครับ แบบแบบอียิปต์กับแบบปากนกแก้ว บางคนก็ชอบใช้แบบอียิปต์นะครับ ภาษาบ้านๆก็เรียกอียิปต์ แต่ตัวนี้เขาเรียกปากนกแก้วครับ ใช้การดีนะครับ ห้าสิบแรง ล้อเปลี่ยนใส่เป็น ล้อยางรถหกล้อครับ กระทะตัน คีบก็ต้อง อ่านด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องวางสลับหัวสลับท้าย รอบที่แล้ว ใส่ไปนิดนึงครับหกตัน <laughs> รอบ รอบที่แล้ว ออกให้บ่ไหวครับใส่ไปหกตัน <laughs> โอ้ไปหาตันกว่าเด้ ออกให้บ่ไหว รถบ่แรง เห็นคันน้อยๆยังซี่นี่ ใส่เก้าตันมาแล้วเด้ครับนี่ สมาน เสียสมานโชคชัยครับใส่เที่ยวเดียวครับยุ่มดากไปฮอดโรงงานเลย <laughs> เที่ยวเดียวบ่พักยาง เอา เอามาดูรถอีแตนเสียสมานหน่อย ดูสเปครถอีแตนครับ เฟืองท้ายห้าน็อต น่าจะเป็นของร้อยสิบนะครับ สองสี่หกแปด ดูช่วงล่างครับ มีสโลเลยนะครับ ติดสโล โอ้เบรกกิฟฟี่ เบรกกิฟฟี่ครับ <laughs> เบรกน้ำมันครับเบรกน้ำมัน มาดูขุมกำลังครับ ขุมกำลังอีแตนคันนี้ นี่ครับขุมกำลังขับเคลื่อน อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัด นี่แหละครับ แบกน้ำหนักเก้าตันมาแล้ว โอ้มีแต่ลมพร้อมปะ มีแต่ลมพร้อมติเนี่ย เสแต่ลมลองฟังเสียงดูมันดังเนาะ โอ้ ดังดีเว้ยแบตเบิดซะละ <laughs> แต่ลมครับดังดี คันหน้าสี่ล้อเล็กครับ หกน็อต คันแคบ กระบะกว้างประมาณเมตรเก้าสิบ เพราะว่าล้อมันโผล่ ถ้าล้อ ถ้าล้อบ่โผล่นี่สองเมตรสิบ โอ้ขันโซแล้วครับเสียมัน เดี๋ยวนี้ เกียร์ว่าจะเอาจักแปดตันหา <laughs> โอ้ ยื่นดากคักกว่าสิบล้อวะ
เรียนเนี่ย จอดทับยางว่านี้ตายอย่าง จะว่าอย่างเพราะ อ้อยอ้อยมึงเห็นอ้อยอยู่นั่นบ่ อ้อยไปเป็นใบขาว
ลืมบอกอูนะครับ อูราชศักดิ์ แต่เดี๋ยวนี้เลิกกิจการนะครับราชศักดิ์
ที่ว่าบ่ถือกันก็ยังไปใส่อ้อยน้ำกัน ไม่ยง ใส่ไปทำ มือหวานเนี่ยไม่ยงก็ได้หากัน
อันนี้ก็ รัดโซ่แล้วครับ เป็นอ้อยตอนะครับอ้อยตอสาม เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันคลิปหน้านะครับ